เรา
นี่ก็คือวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังในปัจจุบันนะครับ
ข้างนอกก็สิประมาณเหรียญละ เจ็ดแปดร้อยที่นะในวัดมัน
สำหรับใครที่
เห็นใบเสร็จด้วย
ได้จองรุ่นใหม่นะครับก็รอหน่อยนะครับ จะทำพิธีปลุกเสก
อธิษฐาน ผู้ใดจะไปขอพลังแล้วปูกับไปว่างข้างหน้าตาเพิ่นโอ้
เดือน เมษายนนะครับ
รูปปั้นเพิ่นใหญ่ๆผมไม่ใหญ่
หน่อยเอาไปขอพลังพลังหน่อย
ไปแก้วน้ำมนต์น้ำน้ำมนต์สร้าง
อาจารย์ปลุกเสกวันไหนนะ
เอ่อยี่สิบหกเมษา
ยี่สิบหกเมษายนนะครับ
ครับเวลาสิบหกนาฬิกา
ครับผม
ครับแล้วก็เป็นกับวันตรงกับวันศุกร์ที่ยี่สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ดเป็นการครบรอบร้อยปีแห่งการสร้างเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่เอี่ยม
ครับ อ๋อครับผม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือท่านสร้างเหรียญรุ่นแรกสองสี่หกเจ็ดนะครับ ทีนี้ทางวัดเนี่ย จะแจกสายรัดข้อมือตรงศาลาริมน้ำนะครับ
อ๋อถ้ามาร่วมงานใช่ไหมครับ
ถ้ามาร่วมงานก็เป็นคล้ายๆเป็นบิสแบนด์นะครับข้อมือถ้าใครไม่มีข้อมือนี้ทางวัดก็จะไม่สามารถให้เหรียญได้
ครับ อ๋อครับผม อ๋อครับ
นะครับก็คือถ้าแจกสายรัดข้อมือหมดก็คือแจกตามจำนวนสายข้อมือ
อ๋อ วันที่
ก็ราวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ
โอ้
เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์ที่
เหรียญที่แจกเหรอครับ
ใช่เหรียญแจกทานนะครับ
อ๋อครับผม
ครับก็เริ่มเริ่มงาน สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ครับ
นะครับ สี่โมงเย็นแนะนำมารถสาธารณะดีกว่านะครับเพราะว่าไม่มีที่จอด
จะ อ๋อที่จอดจะ
ครับอาจจะจอดวัดนางนองจอดโรงเรียนอย่างเงี้ยขอความอนุเคราะห์จากโรงเรียนวัด
อืม
หนังโรงเรียนวัดนางนองอย่างเงี้ยทางวัดนางนองเงี้ยครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้ามารถไฟฟ้าก็มาลงสถานี วุฒากาศก็ได้
อ๋อ
นั่งวินมอไซค์เข้ามาที่วัดหนังก็ราวๆค่าโดยสารประมาณยี่สิบกว่าบาทยี่สิบบาท
อืม จะได้สะดวกรถจะได้ไม่ติด
อ่าจะได้สะดวกนะครับ
จะได้มีที่จอดนะ ที่จอดก็
ครับตรงกับวันศุกร์ที่ยี่สิบหกเมษายน้สองห้าหกเจ็ดเวลา
โอ ยี่สิบหกเมษายน
สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ครับผม
นะครับแต่ว่าทางวัดนั้นสร้างเหรียญนี้คือทางวัดสร้างเองนะครับคณะกรรมการวัดหนังจะสร้างเอง
อ๋อ
ส่วนที่ว่าจะมีเหรียญรูปแบบอื่นอะไรเงี้ยไม่มีนะครับมีเฉพาะเหรียญแจกทานกับเหรียญที่เปิดให้จองไปแล้ว
อืม ครับผม
เหรียญที่เปิดให้จองไปแล้วตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วนั้นทางวัดหมดแล้วนะครับ หมดแล้วไม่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 มีไม่มีให้เปิดให้บูชา
ทำจำนวนที่จอง
อ่าตามที่จองเช่นเนื้อทองคำล็อกเก็ตทองคำเนื้อนาคเงี้ยครับ
อืม
ส่วนเนื้อทองแดงกับส่วนเนื้อทองแดงกับเนื้อเนื้อเนื้อเงิน นะครับก็คือจองในระบบออนไลน์
ครับผม
ระบบออนไลน์นี่หมดไปแล้วนะครับ
ถ้าคนที่จองไม่ทันนี่จะมีสิทธิ์ได้ไหมเนี่ย
ถ้าจองไม่ทันก็รบรบกวนมารับมาร่วมงานดีกว่ารับเหรียญแช่น้ำมนต์ก็ยังดีแต่ว่าเหรียญที่เปิดจองระบบออนไลน์นั้นก็ทางวัดจะไม่ได้มีมาวางที่นี่นะครับ
ครับผม อ๋อครับผม ครับผม
ไม่มีมาวางนะครับ
อ๋อครับ
ก็ต้องรอพิธีใหญ่ของวัดอีก <laughs> ราวๆปีสองห้าหกเก้า
ครับผม
ครับก็เจริญพรแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ไว้ให้ทราบ ถ้าท่านจะมานะจะมาร่วมงานก็เชิญทุกท่านขอเชิญทุกท่าน
ครับผม
ครับ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก เดี๋ยวเรามาดูรูปหล่อขนาดบูชานะครับของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ครับขนาดสามนิ้ว หนึ่งพัน บาทนะครับ ห้านิ้วบูชา สองพัน นะครับ แล้วก็ นี่ก็ห้านิ้วนะครับ ขนาดเจ็ดนิ้ว บูชา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ นี่ครับขนาดห้านิ้วนะครับ
นี่เหรียญเป็นอยู่เนี่ย เออเหรียญ
สวยมากนะครับ
เหรียญ เออเออเหรียญ
สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมรุ่นใหม่นะครับ ที่เปิดให้จองนะครับก็จะพุทธาภิเษก ในเดือนเมษายนนะครับตอนนี้เราก็ ดู รุ่นเก่าไปก่อนนะครับ
ปีสามเก้าเลยเนาะ อืม เจ็ด
โอ้นี่กระไหลทองยันสี่นะครับปีหนึ่งห้าบูชา สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีสามอดีตทองแดงยันสี่ปี หนึ่งห้านะครับบูชา สองพัน นะครับ แล้วก็สามอดีตทองแดงยันห้าปี หนึ่งห้านะครับบูชา สองพัน นะครับ และนี่ครับเป็นทองแดงหลวงปู่เอี่ยมยันสี่ผิวไฟปีสามเก้านะครับบูชาสามร้อยนะทุกคน แล้วก็มีเหรียญเงินหลวงปู่ฉัตรปีสามเก้าบูชา หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็มี ทองแดงหลวงปู่เอี่ยมยันห้ามันปูปีสามเก้านะครับบูชาสามร้อยนะทุกคน แล้วก็มีเหรียญทองแดงปู่ฉัตรปีสามเก้าบูชาหนึ่งร้อยนะครับ มีเหรียญเงินหลวงพ่อผลปีสามเก้าบูชาองค์ละ หนึ่งพัน นะครับ นี่เป็นเหรียญเงินนะครับเนื้อเงินนะครับ ราคาที่แตกต่างกันก็อยู่ที่เนื้อนะครับนี่ทองแดงหลวงปู่เอี่ยมยันห้าผิวไฟปีสามเก้าบูชาสามร้อยนะ
ไปแห้งแห้ง
แล้วก็มีพระชัยวัฒน์พิมพ์โคจันปีสามเก้านะครับ บูชาสามร้อยนะครับ แล้วก็มีพระชัยวัฒน์หลวงปู่ผลรุ่นสองปีสามเก้าบูชาสามร้อยนะครับ แล้วก็มีพระชัยวัฒน์พิมพ์เขื่อนเล็กปีสามเก้าบูชาสามร้อยนะครับ พระผงสามอดีตซุ้มกอปิดทองปีสามเก้าบูชาองค์ละสามร้อยนะครับ แล้วก็มีพระผงสามอดีต รูปเหรียญเสมาสีขาวปีสามเก้าบูชาหนึ่งร้อยนะครับ พระชัยวัฒน์ หลวงพ่อผลรุ่นหนึ่งปีสามเก้าบูชาสามร้อยนะครับ แล้วก็พระผงสามอดีตรูป
ยันซีกับนิยม
เหรียญเสมาสีเทานะครับปีสามเก้าหนึ่งร้อยนะครับ
อันนี้อันหลวงปู่เยี่ยมเนี่ยนี่หลวงปู่จับ
นี่ก็จะมีหลวง
หลวงปู่เยี่ยมอยู่คน
พระผงหลวงปู่เอี่ยมปีสามเก้าองค์ละร้อยนะครับ แล้วก็มีพระผงหลวงพ่อสุโขทัยนี่ก็หกสิบบาทนะครับ
ยันซี
บูชานี่ก็พระผงหลวงพ่อฉัตรปีสามเก้าบูชาหกสิบนะครับ
บ่
พระผงหลวงพ่อศิลาแรงปีสามเก้าหกสิบ พระผงหลวงพ่อผลปีสามเก้าหกสิบนะครับ นี่เป็นเนื้อผงนะครับ
เนื้อมันปูบ่
เอาสมองมาเอา
อันไหนมันปูบ่
ส่วนส่วนมาด้านนี้นะครับ เป็นเหรียญกลมหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินปี
ไข่ผิวไฟ ตรงไหน
ห้าศูนย์นะครับ
หมายเลขเลย
บูชาเจ็ดร้อยนะครับถ้าเนื้อเงิน
หมายเลขเก้าหรือหมายเลขเจ็ด
แล้วก็มีเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินปีห้าศูนย์บูชาเจ็ดร้อยนะครับ
หมายหมายเลขเก้าครับหมายเลขเก้าเนาะ
มีหลวงปู่เอี่ยมบูชาเนื้อทองแดงปีห้าศูนย์หนึ่งร้อยนะครับ นี่เป็นเหรียญกลมๆนะครับ สวยมากนะครับ
เหรียญเหรียญหลวงปู่เยี่ยมนี่เหรียญหลวงปู่เยี่ยมนี่เป็นทั้งเมตตาและมหาอุดเนี่ย
แล้วก็พระผงสามอดีตเจ้าวัดวัดหนังสีแดงปีห้าศูนย์หนึ่งร้อยนะครับ
ของเก่ง เหรียญทั้ง
นี่ครับเป็นเหรียญกลมนะครับ ทุกคนก็จะมี ราคาเท่ากันนะครับนี่
ค่อย
จะมี สีขาว
นี่ ไล่ซื้อเกจิมาก
สีเหลือง
ถ้าปลูกเสกนี่หลวงปู่ปูรี่อุบลก็มาวัดเยี่ยม
แล้วก็มีสีแดง
หลวงพ่อแพร่หลวงพ่ออุตมะหลวงพ่อคูณบ้านไรมาปลูกเสก
สีเหลืองนะครับแล้วก็สีชมพูนะครับนี่นี่หนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้
เออพ่อคูณหลวงพ่อทองดำพ่อเปิ้ลวัดบางพระ
ปีห้าศูนย์นะครับ
พระอาจารย์คะองค์องค์นี้กับองค์องค์
นี่ครับเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินฉลุปีห้าสี่นะ
หลวงปู่เยี่ยมอยู่พุ่น
พันสองนะครับ
เยี่ยมรุ่น เอาเอาสององค์บ่อ่าเลือกเอา
นี่ปี
เอา
ห้าสี่นะครับ องค์ละเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อทองแดงนี่สองร้อยนะครับอ๋อนี้เป็นเนื้อสำริดฉลุนะครับ
นี่ผู้เยี่ยมองค์หน่อย
เยี่ยมกับนี่แค่นั้นนะ
อุ้ยเหล็กโคตร
ส่วนตรงนี้เป็นพระปิดตายันยุ่งสำริด
ไปเสร็จไปบน
พิมพ์ กลางนะครับ ปีห้าสี่นะครับ บูชาองค์ละเจ็ดร้อยนะครับ ส่วนพระชัยวัฒน์
นี่
พิมพ์ใหญ่ปีห้าสี่หนึ่งพันนะครับ
เขาต่อคนอย่างนี้ที่ว่าหลวงปู่โตนะมาสอนสองเออเออ เออเขาต่อคนนะ
แล้วก็มีพระชัยวัฒน์สำริดพิมพ์เล็กปีห้าสี่นะครับ นี้ห้าร้อยนะครับ
เรียน ก็เลยนี่ใช่ไหม เรา
นี่ก็คือวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังในปัจจุบันนะครับ
ข้างนอกกับสีประมาณเหรียญละ เจ็ดแปดร้อยที่นะในวัด
สำหรับใครที่
เห็นใบเสร็จเลย
ได้จองรุ่นใหม่นะครับ ก็รอหน่อยนะครับ จะทำพิธีปลุกเสก
อ่า ที่ฐาน ผู้ใดไปขอพลังหลวงปู่ก็ไปว่างข้างหน้าตาเพิ่นโอ้
เดือน เมษายนนะครับ
รูปปั้นคนใหญ่ๆผมไม่ใหญ่
หน่อยเอาไปขอพลังพลังหน่อย
ไปแก้วน้ำมนต์น้ำน้ำมนต์สร้าง
อาจารย์ปลุกเสกวันไหนนะ
เอ่อยี่สิบหกเมษา
ยี่สิบหกเมษายนนะครับ
ครับเวลา สิบหกนาฬิกา
ครับผม
เอาตัวเล็กหน่อย
ครับแล้วก็เป็นกับวันตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้า
เอาฉันมีเงินเอ๊ะ
หกเจ็ดเป็นการครบรอบร้อยปีแห่งการสร้างเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่เอี่ยม
ครับ อ๋อ ครับผม
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือท่านสร้างเหรียญรุ่นแรก สองสี่หกเจ็ด นะครับ ทีนี้ทางวัดเนี่ย จะแจกสายรัดข้อมือตรงศาลาริมน้ำนะครับ
อ๋อ ถ้ามาร่วมงานใช่ไหมครับ
ถ้ามาร่วมงานก็เป็นคล้ายๆเป็นบิสแบนด์นะครับข้อมือถ้าใครไม่มีข้อมือนี้ทางวัดก็จะไม่สามารถให้เหรียญได้
ครับ อ๋อครับผม อ๋อ ครับ
นะครับก็คือถ้าแจกสายรัดข้อมือหมดก็คือแจกตามจำนวนสายข้อมือ
อ๋อ วันที่
ก็ราวๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ
โอ้
เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์ที่
เหรียญที่แจกเหรอครับ
ใช่เหรียญแจกทานนะครับ
อ๋อ ครับผม
ครับก็เริ่มเริ่มงาน สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ครับ
นะครับ สี่โมงเย็นแนะนำมารถสาธารณะดีกว่านะครับเพราะว่าไม่มีที่จอด
จะ อ๋อ ที่จอดจะ
ครับอาจจะจอดวัดนางนองจอดโรงเรียนนี่แหละขอความอนุเคราะห์จากโรงเรียนวัด
อืม
หนังโรงเรียนวัดนางนองอย่างเงี้ยทางวัดนางนองเงี้ยครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้ามารถไฟฟ้าก็มาลงสถานี วุฒากาศก็ได้
อ๋อ
นั่งวินมอไซค์เข้ามาที่วัดหนัง ก็ราวๆค่าโดยสารประมาณยี่สิบกว่าบาทยี่สิบบาท
อืม จะได้สะดวกรถจะได้ไม่ติด
อ่าจะได้สะดวกนะครับ
จะได้มีที่จอดนะ ที่จอดก็
ครับตรงกับวันศุกร์ที่
โอ
ยี่สิบหก เมษายนสองห้าหกเจ็ดเวลา
้ยี่สิบหกเมษายน
สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ครับผม
นะครับแต่ว่าทางวัดนั้นสร้างเหรียญนี้คือทางวัดสร้างเองนะครับคณะกรรมการวัดหนังจัดสร้างเอง
อ๋อ
ส่วนที่ว่าจะมีเหรียญรูปแบบอื่นอะไรเงี้ยไม่มีนะครับมีเฉพาะเหรียญแจกทานกับเหรียญที่เปิดให้จองไปแล้ว
อืม ครับผม
เหรียญที่เปิดให้จองไปแล้วตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วนั้นทางวัดหมดแล้วนะครับ หมดแล้วไม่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 มีไม่มีให้เปิดให้บูชา
ทำจำนวนที่จอง
อ่าตามจำนวนที่จองเช่นเนื้อทองคำล็อกเก็ตทองคำเนื้อนาคเงี้ยครับ
อืม
ส่วนเนื้อทองแดงกับส่วนเนื้อทองแดงกับเนื้อเนื้อเนื้อเงิน นะครับก็คือจองในระบบออนไลน์
ครับผม
ระบบออนไลน์นี่หมดไปแล้วนะครับ
ถ้าคนที่จองไม่ทันนี่จะมีสิทธิ์ได้ไหมเนี่ย
ถ้าจองไม่ทันก็รบรบกวนมารับมาร่วมงานดีกว่ารับเหรียญแช่น้ำมนต์ก็ยังดีแต่ว่าเหรียญที่เปิดจองระบบออนไลน์นั้นก็ทางวัดจะไม่ได้มีมาวางที่นี่นะครับ
ครับผม อ๋อครับผม ครับผม
ไม่มีมาวางนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็ต้องรอพิธีใหญ่ของวัดอีกราวๆปีสองห้าหกเก้า
ครับผม
ครับก็เจริญพรแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ไว้ให้ทราบ ถ้าท่านจะมานะจะมาร่วมงานก็เชิญทุกท่าน
ไปบูชาที่งานรถ
ขอเชิญทุกท่าน
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวท่องเดียวมา
เหลืออยู่เจ็ดร้อยเหรียญแล้วเนี่ยถึง
เอาไปงามไปบ้าง
นั่นทุกคนเป็นภาพปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พร้อมกรอบหลุยนะครับ บูชาพันห้าสวยมากนะครับ
อันนี้เป็นภาพพิธีในอุโบสถวัดหนังที่หลวงปู่โตมาปีหนึ่งห้า
โอ้ โอ้
นะครับนี่ภาพภายในนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหลวงปู่โตกับน่าจะเป็นฝั่งนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ นะครับฝั่งนี้ก็หลวงปู่โตแล้วก็หลวงพ่อแพรครับตอนมาที่ยังไม่หลงอ่าทำพิธีในพระอุโบสถวัดหนังครับ
อ๋อตอนมาทำพิธีเหรอ
นะครับในพระอุโบสถวัดหนังนี่คือภาพพิมพ์แล้วก็หลวงพ่อนี้ท่านสมัยท่านเป็นเจ้าวาดคือ หลวงพ่อพระธรรมศรีราจารย์สมัยนั้นเป็นพระครูพิสารสุตาคม
ก็บอก
หลวงพ่อสุกรีเป็นเจ้าวาดในสมัยนั้นนะครับ
อ๋อ ที่ว่าหลวงปู่โตมาปลุกเสก
ครับเป็นประธานจัดสร้างใช่เป็นประธานจัดสร้าง
อะไรวะ
เอาแล้วนี่มันไปใส่รถไป
บุญเราอยู่วะ เอา ตอนนี้ สี่องค์
เดี๋ยวหลวงปู่เอี่ยม สแกนจ่ายก็ได้ เรามีเงินสแกน
มันมันมีสแกนนะครับ
นี่ก็เป็นรุ่นที่มีอยู่ในวัดในปัจจุบันนะทุกคนก็สามารถมาเช่าบูชาได้นะครับ แต่ถ้า
ก็มีหารใหญ่กว่าเด้อ
รุ่นใหม่ที่จะทำพิธีในเดือนเมษายนนะครับ ก็ ไม่มีแล้วนะครับ
เดี๋ยวมาทีหลังเลย
อย่างที่พระอาจารย์ได้บอกนะครับ
ไกลไกลกันมากเนาะ
คือมีคนจองหมดแล้วนะครับ ทุกคน ถ้าจะมาเช่าวัตถุมงคล
เออเดี๋ยวเสือมัน
รุ่นเก่าๆก็ยังมีอยู่นะครับ ให้เราได้เช่าบูชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ สามอดีตทองแดงยันสี่แล้วก็
ไปอยู่โดนสีแดง
เหรียญ หลวงปู่เอี่ยมหลายๆแบบนะครับทุกคน
ปีนี้
อ๋อ นี่นี่นี่คือรายนามพระเถราจารย์ที่นั่ง ปรกอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ใช่ไหมอ๋อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับนี่
อ่านี่พระเกจิขึ้นมา
ก็มีหลวงพ่อถิน หลวงพ่อมุ้ยนะครับ หลวงพ่อแพร หลวงปู่โต๊ะ
แผ่นละสาม
หลวงพ่อเจริญหลวงพ่อทองอยู่
เดี๋ยวพับเองอ่าไปใส่กรอบเองก็ได้
หลวงพ่อยิ่ง
หรือจะเอาที่มีกรอบก็ได้
หลวงพ่อเส่งหลวงพ่อบุญมีนะครับนี่
หรือโยมถ้าโยมมีลายกรอบที่สวยก็เอาไปใส่เองก็ได้ แล้วก็มีโยมสมยศปีปีสามเก้าคือทางวัดจะสร้างประมาณสิบปีครั้งหนึ่งครับ วัดจะสร้างวัตถุมงคลในเราทศวรรษหนึ่งเป็นอย่างน้อย
อ๋อนี่เป็น
ปีสามเก้านี่หลวงปู่นี่อ่า
รายนามพระเถราจารย์ที่นั่ง
ปกอธิษฐานจิตปีสองอ่า
ปรกอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกรุ่นมหามงคลวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ก็มีหลวงพ่อช่วงวัดปากน้ำนะครับ หลวงพ่อทองดีวัดราช วัดราชโอรสนะครับ แล้วก็หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่ออุตตมะ หลวงพ่อสุกรี
ปี
แล้วก็ หลวงพ่อสำราญ
พ่อห้อมพ่อคูณ
หลวงพ่อห้อม หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนี่ย
พ่อเปิด ครับ
แล้วก็หลวงพ่อเปิ่นนะครับ
พ่อเปิด วัดบางพระ
แล้วก็หลวงพ่อทองคำ
อ่าพ่อทองดำ
ทองดำใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
<laughs> ทองดำวัด
ท่าทองตราดิษฐ์
ท่าทองอุตรดิตถ์
องค์นี้เก่งหลวงปู่คำพันธ์นครพนมวัดธาตุมหาชัยนี่ก็เก่ง
หลวงปู่คล่ำด้วย
ครับปู่คำระยองวัดบางหว้าพ่อหย้อดพ่อเก๋พ่อชวนวัดหนัง
โอ ในสมัยนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ปีสามเก้านะครับทุกคน
ผ่านมาแล้วเกือบยี่สิบแปดปี
อืม ก็ถือว่า
แล้วก็ปีห้าสี่
อ๋อ ปีห้าสี่
ครับห้าสี่
ก็จะมี นี่ปีห้าสี่นะครับ ก็มีหลวงพ่อสำราญ วัดนางนอง หลวงพ่อชาญ วัดบางบ่อ หลวงพ่อฟู วัดบางสมัครนะครับ นี่ หลวงพ่อเพี้ยน หลวงพ่อสวง หลวงพ่อแถม
โต
หลวงพ่อคง
อะไรสับของกิน
หลวงพ่อคำบุ หลวงพ่อเอียด หลวงพ่อพูน หลวงพ่อมาลัย โอ้ เกจิมาปลุกเสกเยอะเลยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลที่
พี่อ๋อม เดี๋ยวพี่อ๋อมหน่อยสองร้อยห้าสิบมาฝาก
มีอยู่ ให้เช่าบูชานะครับ ในขณะนี้ก็มาเช่าบูชากันได้นะครับถือว่าเป็น
ที่มันมี
พิธีดีแล้วก็เกจิดังมาปลุกเสกในสมัยนั้นนะครับ
ที่ด้วยเอามาเสียกับรู้แล้ว
นี่เลยครับ ใครจะมาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ก็อยู่ซอย พุทธากาศ สี่สิบสอง นะครับ นี่ตรงเข้าไปเลยครับ นี่ครับเดิน จากปากซอยเข้ามานะครับ ก็จะมองเห็นเลยนะครับนั่น วัดหนังนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ โอ้ดูบรรยากาศคลองนะครับ สวยมาก มีเรือนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ วัดหลวงปู่เอี่ยมอยู่ติดคลองนะครับ นี่ครับก็มีหลวงพ่อผลนะครับ เป็นอดีตเจ้าวาดนะครับแล้วก็มี พระภาวนาโกศลเถระนะครับหรือหลวงปู่เอี่ยมนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อฉัตรนะครับ นี่ หลวงพ่อสุกรีนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นคาถาของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ก็มีอิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอินะครับ นี่เป็นเจดีย์ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับซึ่งกำลัง บูรณะอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ เดี๋ยววันที่พุทธาภิเษกเหรียญ วัตถุมงคลหลวงปู่เอี่ยมรุ่นใหม่เราก็จะมาถ่ายทอดให้ ทุกคนได้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ